ไปโรงเรียนกันเถอะอันนี้เป็นเวอร์ชัน demo นะครับ คือเกมนี้ก็จะเป็นเกมแนวสร้างโรงเรียนนั่นแหละ ตัวเราจะได้เล่นเป็น น่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรครูใหญ่ อืม เป็นครูใหญ่อาจารย์ใหญ่ แต่จริงๆควรจะเป็นผออ๋อแต่ถ้าเป็นโรงเรียนประถมมัธยมก็อาจจะเป็นครูใหญ่เนาะโอเคเอาเป็นว่าเป็นผู้บริหารโรงเรียนนั่นแหละ ก็คือจะต้อง ย้ายเข้ามาอยู่ในเมืองเมืองหนึ่ง แล้วก็สร้างโรงเรียนให้ สร้างโรงเรียนที่รกร้างให้มีนักเรียนเข้ามาอยู่ แล้วก็จ้างครูบุคลากร สร้างห้องเรียนวิชาต่างๆ สนามเด็กเล่น สนามโรงอาหารห้องน้ำต่างๆ มากมาย โอเค โอ้มีหัวล้านใส่วิกด้วย ไม่เสียเวลาไปเล่นกันเลย มันก็เป็นเกมแบบอินดี้อ่ะ แบบว่าภาพน่ารักน่ารักไม่ได้สวยอะไรมาก ประหยัดสเปคสเปคไหนก็เล่นได้ อันนี้จะมีสองแผนที่นะแต่ผมชอบแผนที่นี้มากกว่า แต่จริงมันก็ไม่ต่างกันหรอกเนี่ย ส่วน customize นี้จะขอเอ่อเอาไปเป็นค่า default ไปก่อน อืมความยากปานกลางพอละ เล่นไม่ค่อยเก่ง เนี่ยครับภาพก็จะเป็นการ์ตูนน่ารักน่ารัก อืม ตัวละครก็จะเป็นบล็อกบล็อกโอเค อันนี้เป็นจดหมายจากครูใหญ่คนเก่า ว่าไงไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ฉันน่ะเป็นครูใหญ่ที่โรงเรียนเก่าที่เธอเคยเรียนเองจำได้ไหมอ่า ยังไงก็ตามตอนนี้ฉันกำลังจะไปเที่ยวรอบโลกอะนะ นี่นายนายยังจำ โรงเรียนรกร้าง โรงเรียนเก่าที่นายเคยเรียนอยู่ได้ไหม ฉันน่ะมีสมบัติซ่อนอยู่ที่นั่นน่ะนะ สมบัติของฉันน่ะเหรอ อยากได้ก็ไปหาเอาเลย ฉันเอาทุกอย่างทิ้งไว้ที่นั่นหมดแล้ว ไม่ใช่ อ่ามันสมบัติก็ซ่อนอยู่ในนั้นน่ะนะ อยู่ที่ไหนสักแห่งใต้ดินน่ะนะ อืม ถ้าอยากจะ ไม่สิ ถ้านายสามารถทำให้โรงเรียนนี้กลับมาฟื้นฟูมีชีวิตชีวาได้อีก สมบัตินี้จะเป็นของนายเลยนะ ไม่ต้องไปตามหาวันพีซที่ทะเล แกนข้ามแกนไลน์ข้ามนิวเวอร์ไป ไม่เกี่ยว โอเค นั่นแหละเป็นเหตุผลที่ฉันทำไม อ่า เป็นเหตุผลที่ทำไมฉันถึงให้นายช่วยดูแล อืม ช่วยทำความฝันฉันให้เป็นจริงด้วยนะ ไป อืม Headmaster เป็นครูใหญ่นะครับ อ่า ชื่อ เซชีส ผู้ชายหรือผู้หญิงดี อืม มีชุดด้วย เล่นเป็นผู้ชายดีกว่า ชุดนี้แหละ ดีละ สูงสูงหน่อย เป็นไททันไปละ โอเค สีผิว อันนี้แหละ ทรงผม หืม ทำไมมันไม่เหมือนกันวะ เออ อันนี้เหมือนกันอยู่ เฮ้ย นี่มันทรงซูนิโอปะเนี่ย อ้าว นี่ก็ไม่เหมือน คนละทรงกันนะเนี่ย ไม่เป็นไร อ่ะ ทรงนี้แล้วกัน ไม่อะไรมากไปเลย เลือกนักเรียน อ๋อ เครื่องแบบ ชื่อโรงเรียน โห นี่เป็นแบบเหมือนโลโก้หนังจีนสมัยก่อนเลยอะ มาวันนี้แล้วกัน อืม แบบนี้แหละ ดูเหมือนโรงเรียนสตรียังไงไม่รู้นะ <laughs> แต่รู้สึกว่ามันโอเคสุดแล้ว ชุดนักเรียน อืม โรงเรียนต่างจังหวัดเนาะ แต่ผมชอบชุดนี้เป็นพิเศษ ชุดเหมือนเด็กนักเรียนในเมืองอะแต่ก็ชอบ ชุดผู้ชาย โอเค มันต้องเข้ากัน โอ้โห อันนี้เป็นเอี้ยมมาเลย นี่ก็ไม่เลวนะ เดี๋ยวลองดูของผู้หญิง เออ เออ อันนี้แหละ โอเค ไป ลุย ลุย ว้าว นั่งรถประจำทางมาแล้ว โรงเรียนอะไรไม่มีคนเลย เมืองนี้มันเมืองร้างหรือยังไงกัน โอเค แล้วครูใหญ่คนใหม่ก็เดินเข้ามาที่โรงเรียนเก่า อ้าว ลืมเปลี่ยนชื่อ <laughs> โรงเรียนของฉัน ไม่เป็นไร My School ก็โรงเรียนกูอะ โรงเรียนเราอะ โอ้โห ร้างมาก ก็คือโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนเก่าที่เราเคยเรียนอยู่นะ แล้วก็ไอ้ผอ.คนที่ส่งจดหมายมาก็คือเป็นเคยเป็นครูใหญ่ ของเรานั่นเอง อ่ะ อันนี้คุณลินเป็นครูใช่ไหม อ๋อ คุณคือครูใหญ่คนใหม่ใช่ไหมคะ ฉันชื่อลินนะคะ เป็นผู้ช่วยของคุณเอง ถ้ามีอะไรให้ช่วยเหลือแล้วก็ ถามฉันได้เลยนะ อืม ฉันอาจจะไม่มีประสบการณ์มากเท่าไหร่ แต่ว่าฉันจะทำให้ดีที่สุดค่ะ อาจึง โช tutorial อันนี้ก็คือ ผมแอบแวะมาเล่นก่อนรอบนึงแล้วนะ ก็คือมาสำรวจดูว่าระบบอะไรเป็นยังไง โอเค แต่ว่าเล่นไปนิดเดียวแหละ อือฮึ แล้วเราก็เหมือนจะต้องตั้งเป้าหมายของโรงเรียนด้วยว่าอยากจะให้โรงเรียนนี้ออกมาเป็นรูปแบบไหน แต่ก่อนอื่นขอสำรวจพื้นที่ก่อน แผนที่นี้ยังไม่เคยเล่น อ่า ตอนที่เข้ามา test test เป็นอีก map หนึ่ง มันคล้ายๆกันนี่แหละ แต่รูปแบบโครงสร้างโรงเรียนจะ ตัวอาคารจะต่างกัน แต่พื้นที่รอบๆก็สลับกันตำตำแหน่งกันนิดหน่อยเนาะ โอเคไม่เป็นไร อืม ก่อนอื่นก็ต้องเคลียร์พื้นที่ทำความสะอาด แล้วก็ บำรุงซ่อมแซม อืม โอเค ดูตามกำแพงรอบๆว่าโอเคหรือยัง อันนี้น่าจะ อ่า นี่นี่นี่ เคลียร์ให้หมด เอ๊ะ นี่นี่นี่ด้วย โอเค น่าจะหมดแล้วนะครับ เออ โอเค อันนี้ก็คือเหมือนเป็นการตั้ง achievement ของเราว่าต้องการให้โรงเรียนของเราเป็นยังไง อันแรกก็คือ เอ่อ ให้เป็นโรงเรียนที่มีนักเรียนจบการศึกษาแล้วเรียนเก่งที่สุด ส่วนนี้ก็ ไปไหนก็เดินไปที่ไหนที่ไหนก็มีแต่เครื่องแบบโรงเรียนเราก็คือนักเรียนเยอะที่สุดนั่นเอง เป็นโรงเรียนใหญ่ ที่สุดประมาณนั้น อันนี้ก็เป็นโรงเรียนที่สวยงามที่สุด แต่ผมคิดว่าไม่ค่อยมีหัวศิลป์เท่าไหร่ เอ๊ะ มีด้วยฮะว่าต้องทำอะไรบ้าง อืม ขอดูหน่อยสิ ผมคิดว่าน่าจะอันนี้แล้วกัน เพราะว่าถ้าให้โรงเรียนสวยสุดนี่มันก็ต้องมีเครื่องตกแต่งมากมาย จริงๆก็ชอบนะ แต่ว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยมีหัวแต่งมากแล้วเดี๋ยวจะดูรกแทนที่จะสวยเอาแบบนี้แล้วกัน ดูน่าจะง่ายสุดหรือเปล่า อืม เป็นทางเลือกที่ดีนะคะ อืม โอเคช่างเถอะ ผู้ช่วยเขาแค่อวยเราน่ะ สังเกตว่าเรากับผู้ช่วยจะมายืนต้อนรับอยู่หน้าโรงเรียน คุยกันหน้าโรงเรียน แล้วเดี๋ยวพอเราสร้างเกมเสร็จเริ่มเกมปุ๊บก็จะมีนักเรียนเดินออกมา โอเค ก่อนอื่นก็ไปรับสมัครนักเรียนก่อนเลย อืม ไปหา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่า เปิดรับสมัครนักเรียนนั่นแหละ นี่ไงนักเรียนสมัครเข้ามาเต็มเลย หกคนรับมาให้หมดเลย ตอนนี้เกมยังหยุดอยู่นะครับ ต่อไปเราก็จะเข้าสู่โหมดสร้าง แต่ขอใช้เวลาคิดก่อนว่าจะวางผังโรงเรียนยังไง โอเค อันดับแรกผมจะสร้างห้องเรียนตรงนี้ห้องหนึ่งก่อน กะว่าจะทำเป็นทางเดินตรงนี้ เพื่อจะให้เข้าห้องเรียนแรกตรงนี้ ส่วนห้องที่สองก็อยู่ตรงนี้ แล้วก็สามสี่อาจจะอยู่ตรงนี้ ส่วนโซนกลางอาจจะเป็นพวกเอ่อโรงอาหาร แล้วก็หาห้องน้ำมาตั้งแถวๆบริเวณโซนกลางนี้แหละ ไม่ก็ตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็น เขาเรียกเป็นโพเดียม ไม่รู้ว่าทำกิจกรรมอะไรได้หรือเปล่า ยังเล่นไม่ถึงอะนะ จริงๆมันก็ย้ายได้แหละ แต่ว่าอยู่ตรงนี้ก็ไม่เร็ว หรือไม่ก็อาจจะย้ายมาด้านล่าง แต่ก็นั่นแหละนะ เพราะว่าตรงนี้ผมรู้สึกว่าข้างหลัง ข้างหลังไม่มีอะไรเลย เอ๊ะ แปลกฮะ อีก อีกแผนที่หนึ่งด้านหลังตรงนี้มันจะมีเป็นห้องสำหรับ คล้ายๆเป็นห้องทำงานเราอะ ห้องทำงานของครูใหญ่ข้างหลัง เราจะต้องสร้างเองไม่เป็นไร เอาเป็นว่าห้องเรียนไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน หรือว่าไว้ตรงนี้ดีวะ ตรงนี้น่าจะได้สามห้องเลยนะเนี่ย ดูร่มรื่นด้วย อ่า แล้วก็ทำเป็นถุงทางเดินตรงนี้ เอ๊ะ มีทางขึ้นไปชั้นสอง ขึ้น อ๋อ นี่ไงห้องทำงานเราอยู่ข้างบน ก่อนอื่นต้องซ่อมก่อน โอเค อันนี้ไว้ก่อน เฮ้ย อ้าว ตายแล้ว กดเรียกคืนยังไงวะเนี่ย ไปลบหลังคาทิ้ง หลังคามันอันไหนเนี่ย โอเค แบบไหนวะเนี่ย อันเดียวกันปะอ้าว อืม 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 มันทำยังไงเนี่ย ไม่ใช่ละ นี่ไง หนักกว่าเดิมอีก หาวิธีก่อน อืม ได้แล้ว โอเค ลองมาส่องดูห้องทำงานของเรากันหน่อย มีโต๊ะทำงานข้างหลังเป็นอะไรเอ่ย เฟอร์นิเจอร์ตกตกแต่งไม่น่าจะมีอะไร อ้าว หลังคามันทะลุมาถึงนี่เลยเหรอ อืม สังงั้น หลังคาทะลุทะลวง แล้วถ้าเราขึ้นมาชั้นสองก็ขึ้นเป็นห้องเราเลย ข้างบนนี้จะทำเป็นลานอะไรได้สักอย่างไว้ให้นักเรียนทำกิจกรรมโอเคไว้ที่หลังเอาชั้นหนึ่งให้รอดก่อน เอ๊ะหรือจะเอาห้องเรียนมาไว้ตรงนี้ดีนะ โอเคผมจะทำห้องเรียนตรงนี้แหละฝั่งซ้าย ก็จะมีที่ Faculty Classroom ขนาดห้องเรียนนี่ก็ ควรจะประมาณ วันนี้มันจะบังไหมนะอ่ะ เก้าคูณหกอืม ทางเดินแค่เป็นซอยเดียวก็ไม่เป็นไร จริงๆอยากได้สองซอยแคบไปหน่อยไหมเนี่ย แล้วก็ลองดูประตูไว้ตรงกลางนี้ อันนี้เป็นกระดานเขียน อ่าที่สอนหนังสือเอ๊ะ ควรจะหดมาอีกเนาะ ขอดูฝั่งนี้หน่อย อืมกำลังดีโอเค อ่าอ้าว ก็ควรจะหดมาทางนี้ แล้วก็หดห้องมาหน่อย นี่เท่านี้พอมันก็จะเต็มพอดี ปึ๊บแล้วเราก็จะวาง อ่าไหนอะ โต๊ะของนักเรียน เอ่อวางแบบนี้เลยสาม สาม ก็จะได้เก้าที่ข้างหลังที่ผมเว้นไว้ช่องหนึ่งจะได้มีแบบ คือเปิดประตูมาแล้วไม่เจอเลยอ่ะ เอ่อข้างหลังก็เอาเป็นของ ตกแต่งก็ยังได้ห้องเรียนมันยาวไปไหมวะเนี่ย ถ้าสมมติวางประตูตรงนี้มันก็จะ นี่แหละแต่ประตู ประตูไว้ตรงนี้ ก็จะต้องมีของตกแต่งกันเล็กน้อยนะครับ Lunch box รูปภาพคือช่วง demo ของแต่งอาจจะยังมีไม่มากก็เลยแต่งแต่งไปก่อนแล้วก็หน้าต่าง ให้มัน balance กันหน่อยโอเค อย่างนี้ตลกไหมเนี่ย ได้อยู่ปะ มันควรจะติดกันใช่ไหม ก็ก็ได้อยู่นะ ถ้ามันติดคือติดนี้มันมันติดไปปะเสียสมาธิในการเรียนเปล่าๆเนี่ยห่างๆหน่อยอ้าวผมไปหยิบอะไรวะเนี่ย โอเคประมาณนี้ อืมของตกแต่ง เกะกะ มีแค่นี้เหรอ หลอดไฟซะหน่อยโอเคจะได้ไม่มืด ห้องจะได้ไม่มืดเกินไป ก็ สำหรับไฟ ติดตรงไหนดี มันเป็นห้องแบบยาว ควรจะติดหน้าห้องสินะ อย่างนี้ได้ปะ ก็ตรงนี้ โอเคอยู่นะ นี่สว่างสวัยดีเลย ป้ายป้าย มีอะไรอีก สัญญาณการขโมยไฟอะลาม มันมีเหตุการณ์ไฟไหม้เพราะฉะนั้นของสำคัญมาก จะจะมาติดทุกห้องเลยเหรอ เอาไว้ติดห้องโถงกลางแล้วกัน แรกๆคงยังไม่มีอะไรแค่นี้แหละครับห้องเรียน อุ้ย แล้วก็กด โตโล โกโตโล อืม ได้ห้องเรียนมาห้องหนึ่งแล้วก็ใส่ อ่าอันนี้จะใส่เป็นอาจารย์ประจำชั้น ก็เป็นผู้ช่วยลินของเรานี่เอง เป็นอาจารย์เนี่ยขอดูค่า status หน่อย อ่า ยังดูไม่ได้ แล้วก็นักเรียนที่เราเอ่อ ที่สมัครมาหกคนเมื่อกี้แล้วเรารับมาก็เลือกไปอยู่ห้องเดียวกันทั้งหมดจุได้เก้าคนนะครับห้องนี้ แต่จริงๆผมคิดว่าควรจะสร้างห้องใหญ่กว่านี้อีกไหม มันดูแคบยังไงไม่รู้เว้ย นะ ก็ประมาณนี้ไปก่อนแล้วกัน เนี่ยมันดูแหว่งๆอ่ะ ผมผมขัดใจจริงๆเลย เออรู้แล้ว ผมคิดว่า จะทำห้องให้มันใหญ่ ขึ้นแบบนี้ อืม โอเค จะได้เท่ากันตรงนี้พอดีไงโรคจิตปะแต่ตรงนี้มันก็คือจะแหว่งเราก็จะทำโต๊ะ แบบนี้ เราก็คือให้นักเรียน ห้องหนึ่งจะได้มีหลายคน นี่ เป็นยังไง อัจฉริยะ หน้าต่างก็หยิบมานี้ได้ มันอืมมัน มันไม่พอดี balance เลยอ่ะ รู้สึกว่ามันมีความไม่พอดี อืม ขอคิดก่อน โอเค ก็คือผมสรุปว่าเอาแบบนี้แหละ ให้มันพอดีเป๊ะๆเลย แล้วก็ค่อยขยับกำแพงนี้มา แล้วพอสร้างอีกห้องหนึ่งค่อยกระเถิบมาตรงนี้ จริงๆก็สร้างเลยก็ได้นะ ลุยไปเลยอีกห้องหนึ่ง กด copy ได้ไหม คัดลอก ยังไม่มีฟังก์ชันต้องวิจัยก่อน โอเค งั้นเราก็จะสร้างพื้นเพิ่ม อันนี้จะเป็นกี่ช่องวะ สองช่องครึ่ง แป๊บนะ มีครึ่งหนึ่งแล้วก็เพิ่มอีกสองช่องมาตรงนี้ โอเค ใช่ไหม มันดูไม่ค่อยเท่ากันเลยวะ แล้วก็เดี๋ยวพอเวลาเดินมันก็จะค่อยๆสร้างต่อโป๊ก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  ต่อไปก็จะเป็นพวกห้องน้ำกับห้องแพนทรีให้แบบ เหมือนแบบพักกินน้ำอ่ะนักเรียนเข้ามากดน้ำกิน โอเค ตรงนี้มีประตูเข้าไปด้านหลังห้องน้ำควรจะอยู่ตรงนี้ดีไหม จะซอยเป็นตรงนี้เลย โอเคผมจะสร้างห้องน้ำตรงนี้เอาแค่ห้องเล็กๆก็พอ ครับ ส่วนห้องน้ำก็ไม่มีอะไรมาก สิ่งที่ทำก็แค่วางส้วมไปให้ได้เยอะที่สุด แรกๆส้วมมันติดกันไปหน่อยไหมนะไม่เป็นไรแรกก็คือเอาแค่สามส้วมก่อนก็พอ เอาแค่นี้ก่อน แล้วก็ประตู ประตูประตูประตู ประตู อันเล็กตรงนี้ตรงกลาง มันติดกันไปไหมอ่ะเนี่ยห้องน้ำหญิงอีกมันดูอึดอัดยังไงไม่รู้อ่ะ ว่าไหมเอาไว้ด้านขวาดีป่ะ ลบไปก่อนแล้วกันอืมอืมโอเค หลังจากที่คิดมาสักพักหนึ่งก็คือได้ข้อสรุปว่าเอาห้องน้ำไว้ตรงนี้ก่อนก็แล้วกัน อ่าห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงไว้ตรงนี้เลยแล้วค่อยไปเลื่อนเอาทีหลังตอนมีเงินเยอะขึ้นหรือแบบ นักเรียนเริ่มเข้ามา เพราะตอนนี้มันยังหยุดเกมอยู่มันสร้างขยายไม่ได้เลย แล้วก็สร้างแบบนี้ไปก่อนพอพอนักเรียนเริ่มเข้ามาเรียนแล้วเกมมันเร่งไอ้ตรงนี้สร้างเสร็จจะได้ไปตอกเพิ่มแล้วก็สร้างห้องเพิ่มไปเลยอ่ะ ใช่ไหมล่ะ โอเค ลุยไปเลย อ่ะ สี่ อ่างอีกอันนึง แล้วก็ขอไฟหน่อยมืดไป เพิ่มความสว่างให้นักเรียนของเรากันก่อน หืม อ้าว อะไรวะ วะวะวอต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  คืออะไรอ่ะ อ๋อผิดห้องโอ้โถลืมไปโอเคต้องทำทีละห้อง เออห้องนี้เสร็จแล้ว ก็ค่อยไปห้องนี้ต่อ เอาแค่นี้แหละ ปึ๊บ สวยงามห้องน้ำชายหญิง ติดกันเกินไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะเว้นช่องไฟสองช่องแล้วขยับห้องเรียนไปตึ้ง ตรงนี้ โอ้ไม่อะไรง่วงแล้วแล้วก็ค่อยสร้างเพนตี้เพนตี้ตรงนี้ดีไหม มัน โคตรจะอึดอัดเลยอ่ะให้ตายเถอะ เนี่ยท่านเนี่ยกระเถิบออกไปได้ก็จะดี สุดๆเลย คับแคบสุดๆเลย อืมส่วนห้องเพนทรีก็จะมีกาน้ำหรอมันใหญ่ไปเปล่าอ่ะ ขอเล็กกว่านี้หน่อยได้ไหม ใหญ่เกินนะเธอ แรกๆคงยังไม่ต้องมีอะไรมาก ไปแค่นี้ก็พอแล้ว ส่วนประตูก็เข้าด้านข้างเลย ประตูเดียวก็พอแล้วเนาะตรงนี้ อืม กาน้ำร้อนให้นักเรียนของเรากดกัน ตรง ไม่ ตรงนี้ก็ค่อยเป็น นี่ที่วางอยู่นี่ กาอยู่ตรงนี้ ไอ้นี่อยู่ตรงนี้ เออ decoration เอารูปภาพไปใส่ซะหน่อย นี่ยืนกดแล้วก็ดูรูปใครก็ไม่รู้เนี่ย ดูไปนะนักเรียน ขอไฟสว่างสว่างหน่อย ตรงนี้ตรงกลางห้องพอดี แล้วก็สร้างหน้าต่าง โอเคโปเชะ บานใหญ่ไปเลยไหม นี่มันประตู อันนี้ใหญ่เกิน หรือว่าดี เออ โอ้โห ดูวิวสวยๆ ฉ่ำๆวิวไปเลย ไหนดูดิ อย่างนี้เลยดีไหม ผมมันมันโอเพนเกินไปปะ เดี๋ยวเสียสมาธิในการเรียน เอาแค่บานเดียวก็พอ นี่กำลังดี อ่าอีกสองอันก็สิบแล้วอ่ะ มันจะมีโบนัสอะไรบ้างถ้าได้สิบอ่ะ ต้นไม้ ต้นไม้ขาดไม่ได้เลย ต้นไม้หนึ่งอ้าว อ๋อ โอเค ต้องเพิ่มไอ้สิ่งนี้สินะ ใช่ไหม เอาอันนี้ไปกดฝั่งนี้ด้วยป่ะ เออ อย่างนี้แหละ โอเค ไป เผื่อนักเรียนเยอะไง สร้างไว้หลายๆอัน ลุย เท่านี้ก็เริ่มเล่นได้แล้วนะ เดี๋ยวขอทุบ ทุบกำแพงรอก่อนนะครับ สร้างกำแพงเพิ่มก่อน อืม ก็คือต้องสร้างมาถึงนี่เลย ติดต้นไม้ไม่เป็นไร ต้นไม้ออกมา นี่ เยี่ยม โอเค ตอนนี้มีอ้อลืมไปได้ ยังไงกัน นี่เราต้องมาออกแบบตารางเรียนด้วยก็คือห้องแรกเราแอสไซน์คุณลินไว้ละผู้ช่วยของเราเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาแต่วันนี้วันอังคาร แต่สิ่งที่ผมจะทำก็คือ คือมันก็จะมีสี่วิชาหลัก อืม อ่า Humanist Science เอ่อเรียนวิทย์ เรียนศิลป์เหรอ Humanist ไม่รู้ว่าเรียนวิชาอะไรอะพวกสังคมปะวิทยาศาสตร์ เรียนวิทย์ วิทย์คณิตอะไรอย่างงี้ไหมก็ศิลปะกับพละ แต่ว่าช่วงแรกจะยังได้แค่สองวิชาก่อน เพราะฉะนั้นเราสิ่งที่เราต้องทำก็คืออัดไปเลยอ้อแล้วก็ตอนแรกเราก็จะมาสอนวิชาวิทยาศาสตร์ก่อนนะครับ คู่กับผู้ช่วยของเรานั่นเอง แต่ผมจะทำตารางเป็นสองสองให้นักเรียนสลับกันจะได้ไม่ดูน่าเบื่อ ใช่ใช่ไหมโอเค แล้วก็มันจะมีค่า อันนี้ขึ้นเป็น question mark ก็คือ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ capability คือมันมีความต้องการที่จะต้องลงวิชานั้นสมมติอ่ะ ยกตัวอย่างเลยอย่างของเราสอนวิทย์ใช่ไหมสิบสามทับสิบแปดเนี่ย พอเราลงวิชาเรียนอัดเข้าไปสองวิชา ก็จะเป็นสิบสามทับสิบห้าก็คือมันต้องให้ค่าด้านหลังลดเข้ามาจนถึงค่าด้านหน้า เหมือนเป็นความต้องการที่แบบเพียงพอ เออ นี่เนี่ยหายแล้วเห็นปะสิบสองแล้วก็คืออ้อต้องได้รับการสอนอย่างเพียงพอ แต่แรกๆอันนี้ก็ยังไม่ได้ไม่เป็นไรโอเค อืมเอาแบบนี้ไปก่อนนะเดี๋ยวจะอัดไปอีก ยังไงมันก็ยังไม่พออ่ะเอาเอาแบบนี้ไปก่อนแล้วกันโอเคแล้วก็เริ่มเรียนกันเลย นักเรียนมาแล้วเอ๊ะเดี๋ยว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 ขออีกสักนิดหนึ่ง เราจะต้องแต่งสวนตรงนี้ ให้มันน่าอยู่ก่อนแหมนักเรียนมาทั้งทีจะทำแต่ห้องเรียนได้ยังไง ไม่ได้แล้ว รั้วมันอยู่ไหนวะ อืมนี่โอเคสร้างรั้วให้เต็มก่อนแล้วก็ผมจะทำรั้วยาวเป็นระแนงเข้าไปเลย อืม ตรงนี้จะเป็นทางเดินนะครับคุณผู้ชม อันนี้เป็นทางกั้น โอเคเราทำทางมาอย่างนี้ก่อน อ่าต้องกั้นสองข้างอ้อ เทพื้นปูนก่อนสร้างปูนพื้นประมาณนี้ อ่ะอันนี้ไม่ได้ โอ้เยอะไปเยอะไปโอเคเอาคืนเอาคืน อ้าว ชะอุ่มไปไหม โอเคประมาณนี้แหละ ทีนี้ก็เข้าไปทางนี้จะได้เป็นสวนเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาต้นไม้มาลง อืม ขอรั้วเพิ่มอีกหน่อยนึง อ้าวมันไม่เท่ากันเหรอไม่เป็นไรโอเค นี่ไง มันโค้งไปโค้งมาเยอะไปไหม อ๋อมันได้แบบนี้ไม่เป็นไรโอเคต่อไปก็สร้างพื้นขอหญ้าเพิ่มอีกนิดนึงแล้วกัน เอ๊ะ ถนนก่อนถนนก่อน มันจะได้เดินกันดีๆหน่อยเออไม่ใช่โรงเรียนอะไร ธุรกันดารเกินไปละ ค่าเทอมก็ตั้งแพง แต่รู้สึกเราจะกำหนดค่าเทอมไม่ได้นะเกมนี้อืม ไม่เป็นไร ตรงนี้จะสร้างยังไง ทำยังไงให้มันไม่เป็นเศษเดียว คือมันทำได้ไหม เฮ้ยตรงนี้ทางเดินต้องเข้าไปนี่ ขึ้นบันไดไปต้องมีทางเดินนี่ โอเคอย่างนี้ก็ดีป่ะ พวกขยะนี่ลบไปก่อนอันนี้ตั้งไว้ก่อนไม่เป็นไร เดี๋ยวมันจะโล่งไป มีกลวยด้วย ไอ้พวกนี้อย่าไปที่อื่นก่อนไปไปไป ไปอยู่ด้วยกัน จะไปประดับฉาก ให้มันดูมีความสมจริงหน่อย เออ นี่แหละ แต่คือตรงนี้ อื มอืมอืมอืมทำรั้วก่อน นี่สุดท้าย โอเคในที่สุดก็ออกแบบมาได้แบบนี้นะครับ ประมาณนี้แหละ อืม มีย่งมีหญ้าเดี๋ยวจะสร้างต้นไม้ นี่เก็บงานก่อนไม่เนียนไม่เนียน ตรงนี้ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวจะทำธงหน่อยมี มีโรงเรียนแล้วก็ต้องมีธงโรงเรียนใช่ไหมล่ะ อ้าวลืมเปลี่ยนโลโก้อ่ะ ผมเปลี่ยนโลโก้แล้วไม่ใช่เหรอ แต่แค่ไม่ได้เปลี่ยน อ๋อ นี่ไง นึกว่าเปลี่ยนลืมเปลี่ยนโลโก้ด้วย โอเค ธงโรงเรียนก็ประมาณตรงนี้แล้วกัน ยอดเยี่ยมไปเลย โอเคละ จากนั้นก็ ทำหญ้า อันนี้ขอหลบไปหน่อยอ๋อ ทำหญ้าทะลุมานี่เลย เอ๊ะตรงนี้เป็นทางออกไปก่อน เดี๋ยวมันจะแคบไปให้นักเรียนไปเดินเล่นกันก่อนเนาะ แล้วค่อยอ่าหน้าโรงเรียนจะต้องมีดอกไม้ นี่เลย ดอกไม้นานาพันธุ์เนี่ยเริ่มดูเป็นโรงเรียนขึ้นมาแล้วใช่ไหม ต้นไม้ก็ต้องมาแล้ว โอเค นี่วางๆไปเลยไม่ต้องคิดอะไรมาก ไม่ต้องคิดอะไร นี่ก็คือเก็บเข้ามาหน่อย ก็ การวางต้นไม้อย่างมี ศิลปะ ห่างๆกันหน่อย ถ้าวางต้นไม้ไปหน่อยก็ดูมีอะไรแล้วโรงเรียนอ่ะใช่ไหม นี่ไงล่ะ อ่า ตรงนี้สักต้นโอเคดูร่มรื่น สวยงาม ผู้ปกครองเห็นก็อยากจะพานักเรียนเข้ามา ว้าว ยอดเยี่ยมไปเลยไหมล่ะ ดูสิ ไหน อืมโอ้มีหลายชั้น มีสี่ชั้น โอ้โห เป็นไง สุดยอด โอเค แต่งไปแต่งมาเพลินแล้ว <laughs> ยังไม่ได้เริ่มเรียนสักทีเลย นักเรียนกำลังเข้ามาแล้วไม่เป็นไร ตอนนี้โรงเรียนเราก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์ในขั้นแรกแล้วแล้วกันเนาะ โอเค ที่เหลือไว้ต่อใน part หน้าแล้วกัน part นี้เป็นสร้างแบบว่า เป็นเบื้องหลังการถ่ายทำนี่ให้เห็นการสร้างโรงเรียนขึ้นมา มีสี่ชั้น ตอนนี้เราเพิ่งสร้างชั้นหนึ่ง สภาพโรงเรียนดูร่มรื่นมาก ข้างในก็จะมีห้องเรียนหนึ่งห้อง เอ่อ มีห้องน้ำสองห้องชายหญิง แล้วก็ห้องสำหรับพักผ่อน ให้นักเรียนมาดื่มน้ำระหว่างรอเปลี่ยนคาบ โอเค ไว้ part หน้านะครับ ขอบคุณ see you again.